คือสถานี Prague เรากำลังมุ่งหน้าสู่ บูดาเปสต์ ขึ้น รถรางผิด สลับกันไปแต่ว่าไม่เสียเวลามากแล้ว ทุลักทุเลถึงรถไฟสถานีรถไฟเพื่อจะ ไปบูดาเปสต์ นี่คือระหว่างทางนี่คือสภาพ
พอขึ้นมารถไฟครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะครับ อันนี้ก็จะแถมน้ำให้สองขวด อันนี้เป็นบริเวณที่เป็นห้องพักนะครับ จากนั้นเลยมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นที่แขวนจักรยาน เป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยมากครับตรงนี้ พอจากห้องนี้ไปนะครับ ตรงเข้าไปเนี่ยโบกี้ข้างหน้าก็จะเป็นโซนของห้องอาหารครับ อันนี้เราก็ต้องเดินข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินแคบๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดยืนอยู่คนหนึงก็เบียดกันน่าดู อันนี้ก็จะเป็นโซนหลังครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารครับที่เราสามารถสั่งอาหารหรือว่ามานั่งทานในนี้ได้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ จากนั้นครับพอเราเดินพ้นจากตัวห้องอาหารนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะสู่เข้าโบกี้ที่เรานั่งนะครับ ซึ่งเป็นการจองที่นั่งรถไฟชั้นสองนะครับ ก็จะมีด้านขวาเนี่ยจะเป็นที่วางกระเป๋านะครับ ส่วนที่วางกระเป๋าด้านบนนะก็เหมือนใส่ carry-on ได้ครับ สบายๆที่นั่งกว้างขวางมีที่ชาร์จแบตเรียบร้อย อันนี้เราเลยสั่งแซนด์วิชทูน่านะครับ มานั่งกินประทังแก้หิวไปนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่แซนด์วิชทูน่าชีสแล้วก็อันนี้เลมันอบซึ่งอร่อยมาก ส่วนอันนี้ครับผมเลือกที่จะซื้อเบอร์เกอร์คิงเข้ามากิน มันจะเป็น puff อย่างนี้
เป็นรูปดาวเลย Texas Chicken ฉันว่าร้อนน่าจะอร่อย ดูความบางของแป้งแล้วกัน
ส่วนเรื่องรสชาติครับมันก็จะเหมือน Texas Chicken เลยครับ <laughs> ที่พูดไปตะกี้อันนี้เราก็ถึงแล้วครับพร้อมออกเที่ยวได้จ้า